สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Snowbest Ananza ค่ะ Welcome back to my beauty studio ค่ะ <laughs> คุณผู้ชมคะวันนี้กลับมาเจอกับน้อง Snowbest อีกแล้วนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับเบสในช่อง Snowbest Ananza วันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่ามันน่าจะเป็นปรากฏการณ์อีกอันหนึ่งนะคะคุณผู้ชมอย่าเรียกว่าปรากฏการณ์เลยเรียกว่าความบันเทิงความม่วนของดิฉันดีกว่านะคะเบสอยู่อเมริกามาตั้งแต่เดือนสิงหาประมาณกลางๆเดือนเนาะก็ค่อนข้างหลายเดือนแล้วนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้ววิดีโอที่จะพลาดไม่ได้ในแต่ละเดือนของทุกๆเดือนหรือว่าเดือนหนึ่งหลายๆครั้งเนี่ยนั่นก็คือหยุดไม่ได้ก็ช็อปต่อไปนะคะคุณผู้ชมหลายคนเนี่ย happy มากกับการเห็นดิฉันช้อปปิ้งดิฉันเองก็ happy กับการเห็นตัวเองช้อปปิ้งนะครับเพราะว่ามันรู้สึกว่าบางครั้งเวลาเราเครียดเรารู้สึกเหนื่อยรู้สึกเบื่อรู้สึก หาหนทางอะไรไม่ออกในหลายเรื่องนะคะการที่เราช้อปปิ้งมันคือหนทางแห่งการคลายทุกข์ของเรานั่นเองนะคะคุณผู้ชมวันนี้ก็เลยกลับมากับวิดีโอหยุดไม่ได้ก็ช็อปต่อไปนะคะเป็น edition ของอเมริกานั่นเองนะคะก็น่าจะมีอีกหลาย edition เพราะยังอยู่อีกนานนะคะคุณผู้ชมหยุดไม่ได้ก็ช็อปต่อไปน่าจะเป็น ep.3 นะคะช้อปปิ้งกันอย่างพาเพลินนะคะวันนี้พามาดูคุณผู้ชมนะคะว่าดิฉันช็อปอะไรบ้างซึ่งแบบวันนี้ไม่เห็นตัวเองช็อปไปก็ค่อนข้างที่จะตกใจแล้วก็สนุกเหมือนกันนะคะในเวลาเดียวกันนะคุณผู้ชมก็วันนี้มาดูกันนะคะว่าช็อปอะไรมาบ้างค่ะคุณผู้ชมใครที่เพิ่งมาดูน้อง channel เป็นครั้งแรกนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะอย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะคะที่สำคัญค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะคุณผู้ชมจะรับการแจ้งเตือนเป็นคนแรกๆนะคะถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะมาเริ่มที่ถุงแรกกันเลยนะคะก่อนที่วิดีโอจะยาวไปกว่านี้นะคะไปพาคุณผู้ชมมาดูถุงแรกจากร้าน Ulta Beauty นั่นเองนะคะร้าน Ulta Beauty คือร้านขายเครื่องสำอางอารมณ์แบบร้านเอ่อ Drugstore กับ High End รวมกันนะมันคือร้าน Sephora กับ Drugstore รวมกันเพราะว่าในร้านก็มีทั้งสินค้า Drugstore แล้วก็สินค้าจาก หลายอย่างแบบว่าปะปนกันเยอะแยะมากมายนะคะเบสชอบเข้าร้านนี้มากๆเพราะเวลาเข้าไปเนี่ยมันได้ของทุกสิ่งทุกอย่างแบบได้ทุก mood ของของการช้อปปิ้งอย่างคุณผู้ชมนะคะเบสขอเริ่มที่อันแรกนะคะอันแรกเป็นของ Bare Mineral ค่ะ Bare Mineral Ready Set Celebrate Setting Powder Duo นะคะราคาน่าจะสามสิบสี่เหรียญนะคะอันนี้จำได้เพราะมันเขียนตรงนี้ราคาสามสิบสี่เหรียญคุณได้สองอันเพราะปกติที่ไปดูที่ร้านเนี่ยอันเดียวคือสามสิบเหรียญเพราะฉะนั้นแล้วเบสก็เลยคิดว่าแบบเออซื้อมายังไง setting powder มันก็ได้ใช้อยู่แล้วเพราะว่าอย่างที่ให้คุณผู้ชมดูครั้งที่แล้วที่พูดถึงเรื่องแป้งใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเบสรู้สึกว่าโอเคมันอาจจะได้ใช้มากกว่าสิ่งอื่นสิ่งใดนะคะเบสก็เลยคิดว่าโอเคเนี่ยสองอันสามสิบสี่เหรียญนะคะอันนึงก็คือเก้ากรัมก็คืออันนึงก็เยอะเหมือนกันนะแล้วที่สำคัญคือในบางครั้งเราไม่ได้ใช้มันบ่อยอ่ะมันก็ใช้ได้นานนะคะที่ซื้อมาสองอันเพราะว่ามันคุ้มกว่านะคะไม่ใช่ว่าแบบเอ่อมันสองอันแล้วมันแพงไปกว่ามากของอันเพิ่มอีกสี่เหรียญนะคะก็ตกอันละสิบเจ็ดเหรียญก็คือประหยัดไปได้ถึงเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะฉะนั้นแล้วทำไมฉันจะไม่เอาฉันก็เลยซื้อมาสองอันเลยนะคะคุณผู้ชม <laughs> นะฮะหลังจากนี้หลายสิ่งก็คือจำราคาไม่ได้ถ้าจำราคาได้ก็จะบอกราคานะคะคุณผู้ชม อี แอล เอฟ หลายคนรู้จักแบรนด์ อี แอล เอฟ เป็นอย่างดีนะคะเมื่อสมัยก่อนนานมาแล้วเนี่ยถ้าเบสจำไม่ผิดอะ แบรนด์ อี แอล เอฟ ก็มีขายในประเทศไทยเหมือนกันนะแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้มีขายในประเทศไทยละนะฮะคุณผู้ชมก็ใครอยากได้ก็ต้องซื้อเอ่อ pre-order หรือว่าสั่งออนไลน์เอานะคะคุณผู้ชม เออเบสไปได้มาหลายชิ้นด้วยกันนะคะในครั้งนี้นะคะแต่ว่าหลายคนที่ติดตามแล้วรู้อยู่แล้วว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเบสซื้อ อี แอล เอฟ ก็คือ Cream Blush ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วครั้งนี้เบสตั้งใจจะกลับไปเอา Cream Blush แต่ว่ามันโซเอาเร็วมากๆเลยนะคะแต่ว่าเบสได้สิ่งที่มีความสำคัญกว่านั้นค่ะนั่นก็คือแปรงแปรงแปรง putty นะคะ putty brush นั่นเองนะคะก็จะมี putty primer blush เอ่อ putty blush brush putty bronzer brush นั่นเองนะครับผู้ชมก็ ซื้อแยกมาอันละหกเหรียญนะ สามอันสิบแปดเหรียญแต่ว่าถ้าซื้อรวมกันรู้สึกว่าสิบสองเหรียญฉันก็เลยแบบว่าอ่ะงั้นซื้อแบบเซตอย่างนี้เลยดีกว่าเพราะว่าซื้อเซตแบบนี้เนี่ยยังไงมันก็คุ้มกว่ามากๆอยู่แล้วเพราะว่าอ่ะแปรงอ่ะคุณผู้ชมใครที่เป็นสาวกดิฉันคุณผู้ชมก็รู้อยู่แล้วใครที่เป็นแฟนคลับดิฉันคุณผู้ชมก็รู้อยู่แล้วว่าฉันเป็นคนชอบแปรงมากๆเพราะฉะนั้นแล้วการที่ฉันเห็นแปรงฉันก็จะไม่สามารถคุมสติตัวเองได้นะคะก็จะมีแปรงทาเอ่อ primer นะคะแปรงทา primer ก็จะมีแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะคะเอ่อแปรงเอ่อครีม blush นะคะแล้วก็บรอนครีม bronzer เอาไม่ออกนี้ไว้เดี๋ยวจะมาลองให้คุณผู้ชมดูนะว่าใช้แล้วเป็นยังไงนะคะก็อันนี้เป็น อี แอล เอฟ ค่ะเป็น Putty เอ่อ Putty two Trio นะคะคุณผู้ชมก็ได้แปรงสามอันคุ้มมากๆเลยนะคะตกอันละสี่เหรียญคือได้ใช้ applicator ที่ถูกต้องกับผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้องมันทำให้การแต่งหน้าดูสวยแล้วก็ flawless ขึ้นนะคะคุณผู้ชม primer นะคะคุณผู้ชมครั้งนี้ซื้อมาสองอันค่ะก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็น Power Grip Primer นะคะสี Clear อันนี้ก็รีวิวหลายคนก็คือบอกว่าดีมากๆก็เลยต้องมีสักหนึ่งอันนะคะแล้วก็หลายหลายคนที่ติดตามช่องของ Influencer หลายๆคนนี่ก็จะรู้อยู่แล้วว่า Putty Primer ของเขาก็คือดีมากนี่เขาออกรุ่นใหม่ก็คือ C Bright Putty Primer นะคะเป็นเอ่อ Primer ที่ช่วยในเรื่องของผิวหน้ากระจ่างใสด้วยแล้วก็แน่นอนค่ะเออเบลอรูขุมขนได้เป็นอย่างดีนะคะไม่คิดว่าแบบเออมันน่าลองแล้วก็มันน่าใช้ก็เลยจัดน้องมาด้วยนะคะคุณผู้ชมต่อไปนะคะคุณผู้ชมได้ไปที่สกินแคร์บ้างนะคะเริ่มที่อันแรกสกินแคร์ของแบรนด์ อี แอล เอฟ นะคะคุณผู้ชมตัวนี้เลยน่าสนใจมากๆเลยมันคืออ่า Hemp Cannabis Sativa Dope Dream Sleeping Mask with Hemp Device Cannabis Sativa แล้วก็ Jojoba Bread ก็คือเหมือนเป็นเป็น Sleeping Mask ครอบจักรวาลนะยังไงก็ตามเดี๋ยวลองแล้วก็จะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่ามันดีหรือว่ามันไม่ดีนะครับเพราะว่าของทุกอย่างเนี่ยที่ซื้อมาเนี่ยคือส่วนมากก็ยังไม่ได้ลองมาเปิดให้คุณผู้ชมดูก่อนนะคะหลังจากนั้นก็ซื้อลิปอันนี้มานะคะนี่คือลิปบาล์มค่ะคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมดูเลยนะคะ ลิปบาล์มอันนี้น่าสนใจมากเลยคุณผู้ชม มันคือ Ride or Die Lip Balm Cheeky Cherry นะคะ ก็คือเป็นเบสก็ไม่รู้ว่าสีมันเป็นยังไงนะ แต่ว่าเบสอะสนใจว่าแพ็กเกจมัน มันน่ารักดีอันนี้ก็ปิดมาเรียบร้อยเดี๋ยวไว้ไว้แกะแล้วก็มาเล่าให้คุณผู้ชมฟังในวิดีโออื่นๆนะคะ เดี๋ยววิดีโอนี้ก็คือยาวเกินไปแล้วไม่มีใครอยากดูนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายกับเป็น Pixi Phenomenal Gel Aloe Vera and Chestnut ค่ะ ก็เป็น Pixi ตัวนี้นะคะ ก็เป็นในส่วนของครีมทาหน้านะ เพราะว่าแบบอยู่นี่แล้วหน้ามันแห้งอะไรทำนองนี้ก็เลยต้องแบบว่าใช้ครีมทาหน้าแบบว่ามอยเจอไรเซอร์เยอะนิดนึงนะคะ ลักษณะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ เก๋มากๆเลย อันนี้ก็คือถุงช้อปปิ้งจากแบรนด์ Ulta นั่นเองนะคะคุณผู้ชม เรามาต่อกันเลยนะคะคุณผู้ชมกล่องต่อไปนะคะเป็นกล่องจากแบรนด์ Morphe นั่นเองนะคะ หลายคนก็ติดตามเบสแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าก่อนหน้านี้เบสซื้อแปรง Morphe และเบสชอบแปรง Morphe เป็นอย่างมากเลยนะคะ วันนี้ก็ได้ผลิตภัณฑ์หลายสิ่งหลายอย่างจาก Morphe มานะคะคุณผู้ชมเอ่อวันนี้ก็ได้ซื้อผลิตภัณฑ์หลายสิ่งหลายอย่างจากแบรนด์ Morphe นะคะคุณผู้ชมเริ่มที่อันแรกเลยนี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชม อันนี้คือ Jaclyn Hill นะคะคุณผู้ชมเอ่อ Swipe Pink Beauty Blush นั่นเองนะคะ ก็มันลดราคาก็เลยแบบว่าโอเคเอามานะคะ เพราะว่าแปรงใหญ่ๆแบบนี้ยังไงเราก็ได้ใช้งานเป็นปกติอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วมีไปก็ไม่เสียหาย ถ้าไม่มีแล้วมันจะเสียใจมากกว่านะคะคุณผู้ชมก็เลยจัดมาหนึ่งนะคะคุณผู้ชม ต่อไปก็จะเป็นส่วนของอันนี้นะคะคุณผู้ชมอ่าน่าสนใจมากๆเลยตัวนี้ไปซื้อมานะครับคุณผู้ชม มันคือ Restart Detox Face Mask ค่ะ อันนี้เป็นลองแล้วนะ มันเป็น Face Mask ที่มันทาไปบนหน้าแล้วคุณจะต้องดึงออกเหมือนมาสก์กระชากวิญญาณนะคุณผู้ชมตอนเพราะฉะนั้นแล้วตอนที่ทาเนี่ยระวังดีๆอย่าทาให้โดนคิ้วนะ เพราะเวลาคุณดึงออก มันจะเจออาการแบบเออเออเออกระชากวิญญาณสุดฤทธิ์นะคะ ซึ่งเนื้อก็จะเป็นเนื้อสีม่วง ทาบนหน้าก็เป็นสีม่วงนะคะ ก็เก๋ดีไม่เคยลองใช้ เพราะฉะนั้นแล้วซื้อมาแล้วก็ลองใช้แล้วรู้สึกว่าแบบเอ้ยสนุกดีแล้วก็กำจัดแบบดีท็อกผิวทุกอย่างได้เป็นอย่างดีมากๆเลยนะคะสำหรับ Morphe ตัวนี้นะคะอันต่อไปอันนี้จะเป็น Blush Cleansing Balm and Scrubber นะคะเบสเป็นคนชอบ Beauty Blender อยู่แล้ว ชอบมากแล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนใจจาก Beauty Blender เลย ที่เบสสั่งสิ่งนี้มาเป็นเพราะเบสอยากลองดูว่าเป็นยังไงนะ ก็ไม่รู้ว่า give a try ลองดูถ้ามันดีก็ดีแต่ถ้ามันไม่ดีก็ไม่เป็นไรนะคะ ซึ่งมันก็จะมามีอันนี้มาให้นะคะ Scrub แล้วก็มีสบู่ข้างในนะเบสไม่รู้ว่าจะดีไหมเพราะว่าเวลาคุณใช้คุณต้องวนแปรงลงไปบนนี้ใช่ไหมความสกปรกอาจจะลงไปตรงนี้ได้ก็ไม่รู้ว่าใช้แล้วจะเป็นยังไง แต่ถ้าใช้แล้วเป็นยังไง เดี๋ยวเบสจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะ อย่าลืมนะว่าดิฉันเป็นคนรักแปรงของดิฉันมากเพราะฉะนั้นแล้วการรีวิวไม่ว่าจะสบู่อะไรก็ตาม ถ้ามันทำแปรงฉันพังฉันสาบแน่นอนนะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงได้เลยว่าแบบเออฉันจะพูดจริงหรือพูดตอแหลนะคะ ทุกอย่างพูดจริง ชอบคือชอบไม่ชอบคือสาบเละด่าปังมากนะฮะก็ สนุกสนานนะคุณผู้ชมเพราะว่าเราใช้ทุกอย่างด้วยความจริงใจเพราะฉะนั้นเราก็แชร์ทุกอย่างด้วยความจริงใจจากดิฉันนั่นเองนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคะหลายคนก็เคยติดตามเบสแล้วก็น่าจะเคยเห็นเบสใช้แบรนด์อยู่แบรนด์หนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่รู้จักนั่นก็คือ Lawless Beauty นะคะคุณผู้ชมวันนี้เบสใช้รองพื้น Lawless Beauty เบสใช้ bronzer เบสใช้ highlighter และเบสก็ใช้ blush on ของ Lawless Beauty เพราะฉะนั้นแล้ว Lawless Beauty คืออีกหนึ่งแบรนด์ที่เบสชอบมากๆและเบสรู้สึกว่าคือเบสชอบเจ้าของด้วยนะเพราะฉะนั้นเราเรารู้จักเจ้าของเราก็เลยแบบว่าอุดหนุนเขาแล้วก็ช่วยแล้วก็ชอบเขามากๆเลยนะคะ Lawless Beauty ออกคอลเลคชันใหม่เป็นคอลเลคชัน Winter นะคะก็ในคอลเลคชันก็จะมีสินค้าสองชิ้นด้วยกันนะคะก็จะเป็นอันนี้ค่ะอันนึงก็จะเป็น Key Light You Have Never Seen เอ่อ Maximal Lip with Everyday Dip นั่นเองนะคะคุณผู้ชมก็จะเป็น Forget the Filler Lip Plumper Line Smoothing Gloss Winter Beat Mini Trio นะคะซึ่งในนี้ก็จะเป็นสีใหม่ทั้งหมดเลยก็จะประกอบไปด้วย Blush Sand Rose Pearl แล้วก็สี Bitten นะคะคุณผู้ชมก็ทุกสีก็แบบสวยมากๆอันนี้แบบว่าไม่ต้องแกะแล้วเนาะเพราะว่าขี้เกียจเก็บเข้าไปอะถ้าแกะออกมานะคะเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้มันก็เป็นลิปลิปที่เบสใช้อยู่แล้วนะ lip plumper ที่ทุกคนถามเบสว่าทำไมเบสให้คุณผู้ชมดูนะเบสมีอยู่ในลิ้นชักตรงใกล้ๆตัวเนี่ยว่าทำไมเวลาปากเบสทาอะไรทำไมมันดู gloss แล้วมันดูอิ่มจังเบสใช้นี่เลยนะฮะ Lawless Beauty แล้วก็เบสรู้สึกว่าซื้อขนาดเล็กๆแบบนี้มันได้หลายชิ้นแล้วก็มัน มันมันถูกกว่าไหมไม่รู้นะแต่มันได้หลายชิ้นให้เราลองหลายอันนะคะส่วนอีกอันนึงอันนี้ก็จะเป็น eyeshadow palette นะคะผู้ชมเป็นสี The Winter Beast One ค่ะเป็นเอ่อ palette The One นั่นแหละนะคือไม่ชอบ palette อันเล็กๆแบบนี้เบสมีความรู้สึกว่าเราไม่ได้ใช้ eyeshadow เยอะขนาดนั้นนะคะเพราะเราไม่ได้ใช้แต่งทุกวันถ้าเราไม่ได้มาถ่ายรายการเราก็แทบจะไม่ค่อยได้ทา eyeshadow ในบางครั้งนะคะซึ่ง eyeshadow palette อันเล็กๆแบบนี้น่ารักมากๆเลยอันนี้คือ The One นะคะสีก็น่ารักน่าสนใจมากไม่ว่าจะเป็น Chisel Kelly Soleil Coconut um Glistening Mermaid Hazy แล้วก็ Deep Sea นะคะผู้ชมสีก็จะเป็นทำนองแบบนี้นะ สีอาจจะอาจจะยากสำหรับ everyday look แต่เบสเชื่อว่าแบบทุกอย่างมันสามารถ adapt ได้โดยเฉพาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า สีคือแบบเลิศมากคุณผู้ชมนะฮะซึ่งเซตนี้นะฮะกับอันนี้เนี่ยเบสจำได้ว่าสองอย่างเนี่ยรวมกันมันเป็น bundle อยู่ที่ราคา สี่สิบเอ็ด ดอลลาร์นะคะเครื่องสำอาง Lawless ทุกชิ้นเนี่ยเป็น Clean Beauty เพราะฉะนั้นแล้วไม่ทำลายหน้าเราแน่นอนนะคะรับรองว่าใช้แล้วปลอดภัยค่ะ ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็น Lawless Summer Skin Bronzer Brush นั่นเองนะคะเป็นแปรงปัด bronzer ไม่ต้องแกะอะไรแล้วให้คุณผู้ชมดูเนี่ยเห็นไหมแปรงปัด bronzer ลักษณะก็คือมีความทุ้มๆนะฮะก็อุ้ยขนดีมากๆเลยนะฮะก็อวบอิ่มมากๆเลยก็ ดีอ่ะคุณผู้ชมนะฮะเบสจะบอกตามตรงว่าเบสเนี่ยชอบ Lawless มากๆชอบแบรนด์ Lawless เพราะว่าอย่างที่บอกคุณผู้ชมนะใช้มาหลายชิ้นแล้วแล้วก็ประทับใจ ไม่เคยผิดหวังสักเท่าไหร่อ่ะกับการใช้แบรนด์แบรนด์แบรนด์ Laurate นะเพราะฉะนั้นแล้วก็ถ้ามันไม่ผิดหวังแล้วก็อยากจะใช้ทุกๆอันนะอย่างรองพื้นนี่ทำให้หน้าเบสดูสวยแล้วก็หลายคนก็ทักตลอดว่าไปทำอะไรมาทำไมหน้าดูสวยจังเพราะฉะนั้นแล้วก็บอกตามตรงว่าบางครั้งนี่ใช้รองพื้น Laurate แล้วมันทำให้เรามีความมั่นใจผิวหน้าเราเรียบเนียนแล้วก็เอาจริงๆแม้เบสแทบจะใช้รองพื้น Laurate ออกงานเกือบทุกงานเลยคู่กับรองพื้น Beauty Blender รองพื้นสองอันที่เบสใช้แล้วเบสรู้สึกว่าประทับใจมากแต่ตอนนี้ Laurate เขาก็ discon อันอันเก่าที่ที่เบสชอบไปแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเบสก็เลยจะใช้รองพื้น Beauty Blender เป็นหลักเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้หน้าเบสสวยแล้วทุกคนก็จะทักว่าไปทำอะไรมาทำไมหน้าสวยจังเลยนะคะก็ รองพื้น Beauty Blender กับรองพื้น Laurate นะช่วยชีวิตเบสตลอดเวลาเลยนะคะคุณผู้ชมดิฉันขออยู่ที่แปรงต่อนะคะคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมมาดูแปรงจากแบรนด์ Zoeva ค่ะคุณผู้ชมครั้งนี้ซื้อ Zoeva มาสามชิ้นนะคะคุณผู้ชมก็ นี่เลย สามชิ้นนะคะก็จะเป็น Limited Edition สองอันในลาย Rose Gold แล้วก็เป็นลายธรรมดาอีก หนึ่งอันนะคะพามาดูลายธรรมดาก่อนนะคะลายธรรมดาที่เบสซื้อมาในครั้งนี้ก็จะเป็น Sigma หนึ่งหนึ่งหนึ่งค่ะเป็นในส่วนของ Pretty Face Finish อ่ะคุณผู้ชมไม่ต้องถามว่าดิฉันมีหรือยังถ้าใครเป็นแฟนคลับของเบสก็จะรู้ว่าเบสซื้อเซตใหญ่มาแล้วที่มีทั้งหมด ยี่สิบห้าชิ้นถ้าไม่จำไม่ผิดนะเพราะฉะนั้นเซตนั้น เก้าพัน แต่ตอนนี้มันหายากแล้วเบสซื้อเซตนั้นมาแล้วแล้วถามว่าเบสซื้ออีกทำไมเพราะว่าเซตนั้นไม่ได้เอามาที่อเมริกาเพราะฉะนั้นแล้วเบสก็เลยซื้ออันนี้มาเพิ่มเพื่อที่จะใช้ในการปัดแป้งข้ออ้างไว้อะแป้งก็มีเยอะแล้วอะแต่ซื้อแล้วมันก็สบายใจนะคะคุณผู้ชมก็อันนี้ก็เป็นแปรงหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะและไม่บอกคุณผู้ชมตามตรงว่าเบสซื้ออันนึงที่มีลักษณะคล้ายกันนั่นก็คือหนึ่งศูนย์แปดค่ะ แต่เป็นสี rose gold นะหนึ่งศูนย์แปดไม่ได้ต่างกันเลยคุณผู้ชมหนึ่งศูนย์แปดเป็นในส่วนของ Face Finish ค่ะอันนี้เป็น Pretty Face Finish อันนี้เป็น Face Finish ไม่ได้ต่างกันเลยต่างกันแค่อันนี้ใหญ่ แน่นกว่าอันนี้จะ เอ่อเบาบางกว่านะคะซึ่งอันนี้ให้ลุคแบบว่าการปกปิดที่แบบแน่นๆอันนี้ก็จะให้แบบ light ๆปัดไปบนหน้านะคะก็เก๋ ดีที่ไม่ซื้อซ้ำกันก็บุญแล้วคุณผู้ชม <laughs> ไม่ซื้อซ้ำกันก็บุญแล้วนะคะเอ่อ <coughs> ส่วนแปรงอันนึงก็จะเป็นแปรง เอ่ออ่าอันนี้ไม่แกะแล้วกันเพราะว่ามันใส่มาอย่างนี้เป็น Lux Powder Fusion นะคะเดี๋ยวจะแทรกรูปให้คุณผู้ชมดูนะคะเป็นแปรงหนึ่งสามสี่นะคะของแบรนด์ Zoeva นั่นเองนะคะ Sephora เบสก็ไม่ได้สั่งเบสคืออยากจะบอกคุณผู้ชมว่าดิฉันก็เป็นแฟน Sephora นะแต่ด้วยความที่แบบที่ที่อยู่เมืองที่เบสอยู่เนี่ยไม่ได้มี Sephora ร้านแบบใหญ่อยู่ใกล้ๆบ้านเพราะฉะนั้นแล้วเบสก็เดินทางไปลำบากเบสก็เลยไม่ค่อยได้ช้อปปิ้ง Sephora สักเท่าไหร่นะคะแต่วันนี้มีสองอันนะคะที่จะมาเปิดให้คุณผู้ชมดูอันนี้ก็จะเป็น Coconut Oil Kopari Deodorant นะคะก็ เป็น deodorant ที่เป็นกลิ่น coconut อะ กลิ่น coconut แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับจักรแร้ได้เป็นอย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะช่วยให้จักรแร้ฉันขาวขึ้นหรือว่าผ่องเป็นอำไพขึ้นไหม อันนี้ก็ไม่ทราบได้นะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่รู้จะรอดไม่รอดนะคะก็ลองใช้ดูนะคะคุณผู้ชม เอ่อต่อไปค่ะคุณผู้ชม เอ่ออีกอันนึงก็จะเป็น mini palette ของ Natasha Denona Mini Sunset Palette นะคะ ใครติดตามเบสก็รู้อยู่แล้วว่าก่อนหน้านี้เบสซื้อสีโกมาถ้าเบสจำไม่ผิด แล้วก็ก่อนที่เบสจะมาอเมริกาเบสซื้อสี pink สีชมพู และอันนี้เบสรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่าจะได้ใช้อยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นแล้วมันก็ไม่เสียหายที่จะซื้อมานะคะคุณผู้ชม แล้วก็ palette ก็พกพาได้น่ารัก สีก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะคะเห็นปะสีที่เบสใช้สีที่เบสชอบ เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่เสียดายที่ซื้อมานะ ถ้าซื้อมาแล้วได้ใช้ก็คือไม่เสียดาย แต่ถ้าซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้เนี่ย ก็จะเกิดอาการเสียดายแล้วก็อาการหงุดหงิดเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ซื้อมาได้ใช้ทุกอันอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชม ก็อันนี้เป็นในส่วนของ Sephora นั่นเองนะคะคุณผู้ชม ก่อนหน้านี้เนี่ยเบสไปซื้อ เซตมาหนึ่งเซตของแบรนด์ The Body Shop ใช่ไหมก็หอมมากๆ แล้วก็ช่วยชีวิตเบสให้ผิวเบสชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ ก็ใช้สลับสลับกับอันอื่นนะคะ วันนี้เบสก็ไปซื้อครีมทาผิว hand cream ต่างๆมาอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมจากแบรนด์ Burt's Bees นะคะคุณผู้ชมอันนี้เป็น เป็นเป็นเซตเลยคุณผู้ชม ชื่อเซตว่า Sweet Like Honey Body Lotion Hand Cream แล้วก็ Lip Balm นะคะคุณผู้ชมบอกตามตรงว่าใช้แล้วกลิ่นไม่หอมแบบเท่ากับแบรนด์ The Body Shop แต่ว่าคุณภาพดีเหมือนกันเลยนะคะคุณผู้ชมก็จะมีโลชั่นนะคะก็จะเป็นโลชั่นแบบนี้เลยนะคะเบสลองแล้วเนื้อเข้มข้นมากช่วยผิวเบสเนี่ยชุ่มชื้นตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะคุณผู้ชม ต่อไปก็จะมีลิปบาล์มมาหนึ่งอันค่ะคุณผู้ชม แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น hand cream นะคะ อันนี้เบสไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่เพราะเบสจำไม่ได้เพราะตอนนั้นเนี่ยผิวเราแห้งมากเราแค่ต้องการอะไรก็ตามที่ทำให้ผิวเราชุ่มชื้นอย่างเร็ว แล้วก็เราไปเหมือนอินเทอร์เน็ตเขาก็เลยบอกว่าไปซื้อ Burt's Bees เพราะว่า Burt's Bees ช่วยได้อย่างดีเลยเบสก็หรอโอเค ถ้าช่วยฉันก็ไปเอามาหนึ่งแต่ถ้าใช้แล้วไม่ช่วยฉันก็จะไปฟาดนะฮะ สรุปแล้วเอามาก็ช่วยดีนะคุณผู้ชม แต่ว่าสิ่งที่ไม่อยากได้ตอนนี้เนี่ยไม่อยากได้ body oil มากๆเลยก็กำลังดูว่าจะซื้อ L'Occitane ดีไหม เพราะว่าเคยใช้ L'Occitane แล้ว แล้วก็ในหลาย ๆ ครั้งก็คือดี หลายสิ่งหลายอย่างคือดีมาก แต่ว่าราคาก็ ค่อนข้างสูงก็ยังคิดอยู่แล้วก็ทำใจอยู่นะคะคุณผู้ชมสำหรับ L'Occitane Body Oil นะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะ last but not least ค่ะคุณผู้ชมเบสซื้อน้ำหอมมาอีกแล้วนะคะ จากแบรนด์ Victoria's Secret นั่นเองนะคะ ก็อันนี้เป็น เอ็กซ์ โอ Victoria Eau de Parfum นะคะ คือเบสจำไม่ได้ว่าวันนั้นเบสไปที่ Victoria's Secret แล้วเบสดมกลิ่นไหน แต่เบสเขาคิดว่าน่าจะเป็นกลิ่นนี้ เพราะว่าเบสอ่านจากโน้ตกลิ่นแล้วมันคือ Victoria Rose Lady Apple แล้วก็ English Ivory English Ivy นะคะเพราะฉะนั้นเราไปคิดว่าน่าจะใช่อ่ะเบสก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใช่ไม่ใช่เพราะฉะนั้นแล้ว give a try แล้วกันนะคะก็แกะมาเบสซื้อ ห้าสิบมิลลิลิตร เพราะว่าอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าดิฉันไม่รู้ว่ามันใช่หรือไม่ใช่เพราะฉะนั้นแล้วถ้าซื้อ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร มาเกิดไม่ใช่มันก็จะได้ไม่รู้สึกเสียดายเงินมากแต่ถ้าสมมติว่าใช่ก็ไม่เป็นไรก็ใช้ ห้าสิบมิลลิลิตร เพราะว่าจริงๆก็มีน้ำหอมเยอะไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้แต่ว่าอันนี้ก็ซื้อมาฉีดแล้วก็มันใช้ได้รอบประจำวันนะคุณผู้ชมนะคะ ขวดก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะคะ Victoria's Secret ดูกัน น่าจะใช่ อ่ะ หลุด อืม โอเค น่าจะใช่นะฮะ ขวดก็เป็นประมาณนี้ก็ มีฝาปิด แล้วก็ Victoria's Secret ก็คือขวดน่ารักน่ารักวางบนโต๊ะเครื่องแป้งได้นะคะ ของแถมก็ให้น้ำหอมทดลองมาสองอัน ที่เซอร์ไพรส์มากกว่านั้นคือ ให้การ์ดนี้มาสำหรับ Holiday Holiday Reward Card นะคะ ก็คือซื้อครบ เจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ลดไปเลย ยี่สิบห้า ดอลลาร์ก็คุ้มนะสำหรับใครที่ชอบช้อปปิ้ง Victoria's Secret อยู่แล้วนะคะ ก็ คิดว่าหมดแล้วนะคะ ก็ไม่ได้mega haul อะไรมากก็เป็น haul ที่แบบเออซื้อสนุกสนานนะคะ จริงๆ ฉันซื้อตู้เย็นมาด้วยนะคุณผู้ชมต้องต้องโชว์ไหม <laughs> ตู้เย็นแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ซื้อเครื่องทำกาแฟอะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบเออใช้ชีวิตที่นี่อ่ะทุกอย่างทุกอย่างก็ต้องดำเนินต่อไปนะคะคุณผู้ชม แล้วก็เบนยังมีอีกหนึ่งกล่องที่เบนไม่รู้ว่ามันหายหรือเปล่า หรือว่ามันไม่ส่งออกมาหรือว่าอะไรก็ไม่รู้จากแบรนด์ Beauty Bay นะ สั่งไปตั้งแต่เดือนที่แล้วยังไม่มาเลยคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วถ้ามายังไงจะมาอัปเดตคุณผู้ชมฟังอีกทีนึงนะคะ อย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งทิ้งกันนะคะ หยุดไม่ได้ก็ช็อปต่อไปมาเรื่อยๆ แล้วก็มาแน่นอนไม่มีวันพลาดนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเรายังคงคอนเซ็ปต์เดิมค่ะ Don't let your beauty closet empty ค่ะ อย่าปล่อยให้โต๊ะเครื่องแป้ง หรือเคาน์เตอร์เครื่องสำอางที่บ้านของคุณเนี่ยว่างเป็นอันขาดค่ะ because beauty is an experience ค่ะ เพราะความสวยคือประสบการณ์สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนจบ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้าสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกแน่นอน กดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้แล้วเรามาเจอกันนะคะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ